ซีนนี้ถ่ายจากสถานที่จริงตัวจริงเสี่ยวจริงโอ้ไม่ใช่ <laughs> โอมสมรัชนะนะครับ ด้านหลัง backdrop ตรงนั้นนั่นคือมหานครเซี่ยงไฮ้นะครับ ถ้าหากว่าหลายคนจำได้เมื่อหลายปีมาแล้วนะครับ พี่ปุ๋ยพรทิพย์นาคหิรัญกนกมารับตำแหน่ง Miss Universe ที่นี่นะครับ เป็นนางงามนางงามจักรวาลคนที่สองของเมืองไทย ด้วยความภาคภูมิใจของคนไทยด้วยนะครับ โอมสมรัชนะมนสาย วันนี้พาคุณทุกท่านมาเที่ยวด้วยกันที่มหานครเซี่ยงไฮ้ครับผม เขาบอกเป็นเมืองที่มีความเจริญเติบโตสูง แล้วก็เป็นเมืองที่ค่อนข้างจะลี้ลับด้วยนะฮะ หลายหลายราชวงศ์ครับ ถ้าหากว่าใครที่ไปเที่ยวยูการ์เด้นหรือว่าจะเป็น Jade Temple นะครับที่เซี่ยงไฮ้นั่นคืออีกสองแหล่งท่องเที่ยวนอกจากนั้นนะครับ ก็จะมีตึกที่สูงที่สุดที่อยู่ด้านหลังกับ ที วี Tower ตรงนั้นนะครับ วันนี้พยายามจะข้ามไปฝั่งโน้นฮะเพราะปีที่แล้วไม่ได้ข้ามไปปีที่แล้วไปเที่ยวที่ shopping center นะครับ วันนี้ได้วันหยุดเบาๆ สบายๆ โอเคครับ ตามไปแอวด้วยกันนะครับ จากโอมเซี่ยงไฮ้นี่เฮามาซีเซีย